พูดถึงปืนอัพนะครับผมมีหนึ่งปืนนะครับที่เราแทบจะไม่ค่อยเห็นคนเล่นในเกมกันนะครับนั่นก็คือ M4A1 นะครับมังกรเพลิงนรกโลกันนะซึ่ง stat มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจะเป็น damage 2 อัตรายิง 1 ลดความเร็ว reload ลงนะแต่พี่บอกเลยว่าเกมณปัจจุบันนะครับตั้งแต่มีของแต่งให้
Okay.
M4 มานะครับบวก damage แล้วก็บวกอัตรายิงนะครับพี่บอกเลยว่า M4 อะ damage 4 อัตรายิง 3เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ skin เนี้ยคนไม่ค่อยเล่นกันใช่ปะเดี๋ยววันนี้คลิปพี่นี่นะครับจะมาแจ้งเกิดนะครับกดไลค์กดติดตามแล้วไปดูกันครับ ฝันร้ายเห็นผี ฝันดีก็เห็นผี โอ้นามา 3-4 ตี้มากันเยอะแบบสุดๆอะครับมากันเยอะมากๆครับ ข้างล่างมีนะเยอะด้วย ข้างนอก ไลฟ์ไปครับพี่อะ อ้าวอุนเธอ อุนเธอ อุนเธอหมดครับหมด ขอหน่อยนะซองควงไม่ซองควงว่ะทุกคนนะจากเกมนี้จัด M4 แทนละกันนะครับไหนๆก็ได้จัด M4 แล้วพี่บอกเลยนะครับ M4 skin เนี้ยน่าสงสารมากๆนะครับทุกคนครับ Evo อัพขั้นนะครับเอ้ย M4 อัพขั้นเนี่ยคือแบบ skin มังกรแดงเนี่ยโอ้โหเป็น M4 ที่แบบว่าคนเล่นในเกมลืมกันนะครับไม่มีใครใช้เลยก็ว่าได้นะเดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาแจ้งเกิดนะครับใส่ชิปแต่งได้ด้วยนะครับเพิ่มอัตราการยิงกับ damage ทุกนัดที่ยิงเฮ้ยบอกเลยว่าเวอร์อยู่นะครับสำหรับของแต่งนะครับอัตรายิงบวกความแรงเพิ่มขึ้นทุกนัดที่ยิงละไปนะมาเกมเนี้ยอินดี้ทุกคนลืมครับไม่ลืมหรอกครับใครมีตังเติมกันไปแล้วแต่ไม่เล่นนะมังกรแดงพี่ว่าเท่อยู่นะครับขอหา scope โอ้ scope 4ตามสั่งเลยว่ะวิ่งมาปุ๊บขอ scope ได้ scope 4เฮ้ย มีเสียงรถมีเสียงรถมีเสียงรถ มีเสียงรถทุกคนมีเสียงรถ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  เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยไม่มีพังเลยนะคันนี้ ไม่มีพังอย่างนี้ปล่อยไปก่อนนะครับไม่มีการพังเลยนะปล่อยก่อนก็ได้วะกูมันฟาร์มสะอาดมากทุกคนแต่เราเจอตัวใหม่ครับ damage แรงทุกนัดที่นี่ครับเจอแต่ง3ไปนะครับ M4 damage แรงทุกนัดที่ยิง โอเคอุ้ย ตอนแรกเหมือนเห็นคนนะ นี่ไงครับเจอคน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  อุ้ย M60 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 ครับ M60 ครับ อ้าวล่วงฮะ <laughs> เจอระเบิดพี่ล่วง M60 M60 เถอะโอ้โหขอบคุณนะจ๊ะที่ฟาร์มมาให้พี่ เราไปดู airdrop ดีกว่านะครับไปไปไปเดี๋ยว M60 วัดกับ M4 เราก็ยังแพ้อะเจอตัวเดียวเหมือนกันฮะ เอาล่วงทันทีครับข้างหลังพี่เหมือนมีอีกครับ เอามาอุ้ยอุ้ยโอ้โหมาทุกทาง มาทุกทาง บาเลตด้วยว่ะทุกคน อุ้ยอุ้ย อุ้ยมึงเอาก็เกิน ว้าวว้าวว้าว อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินครับคุณพี่ไม่บวกกันเลยเหรอเกินไปไหมครับพี่ไม่บวกกันเลยเหรอวะทุกคนไปดีกว่าครับเราไปสิถอยฮะเจอตี้สไนแบบเมื่อกี้ไปก่อนแล้วเนาะมีเครื่องดีดครับเรา มาไปก่อนเด้อจ้า บัตรเนี่ยไปไหนวะไปก่อนนี่ไปไหนครับนี่ครับอยู่ในการคำนวณเฮ้ยอันนี้ airdrop อันนี้ airdrop มีคนกำลังนัวกันอยู่ครับถ้าพี่ขึ้นบนหลังคาไปก่อนได้เปรียบนะอย่างนี้เรา เงียบไว้ครับเราเงียบไว้ครับเรา airdrop ตกใกล้ๆ ปอสี่มาเลยฮะ หามุมเล่นก่อนหามุมเล่นก่อนอ่ะเราควรจะเล่นเราควรจะบวกตอดมันด้วยนะครับเฮ้ยเจอ ไอ้นี่ เจอนะครับทุกคนนะอยู่ข้างล่างใต้ตีนเรานะ เราต้องจัดการตัวใกล้เราก่อนวะเออแน่แน่มันค่อยๆมามันค่อยๆมา อ๋อมันค่อยๆมามันค่อยๆมา เอ้าล่วงไปครับมาย่อๆอะไรมาล่ะเฮ้ยย่อๆอะไรมา ไม่ค่อยมีของด้วยประเด็น เอาดาวครับ เอาหมดครับผมเอาเฮ้ยมาดิเฮ้ย เอา M4 ตอดไปครับ damage แบบบอกเลยว่าแรงทุกนัดที่ยิงฮะหลังต้นไม้ก็หลังไอ้วอลมันไม่รู้ว่าเรามาจากทางไหนมันตั้งไอ้วอลกันหลังไว้ครับบอกเลยว่า อุ้ยบอกเลยว่าขยับนี่คือบอกเลยนะไม่ได้เข้าวงนะบอกเลยนะที่ไม่ให้เข้านะ อุ้ย ปาไปก่อนครับเราปาไปก่อนครับเรา ปาไปครับปาไปครับ โอเคมันอาจจะบู๊กันมันอาจจะบู๊กันพวก M4 มารอเลยครับ เราอยู่ในวง อะล่วงฮะมีไหมมีอีกไหมมีอีกไหม เอาบนนั้นว่าไงเอาหายครับโอ้โห เสร็จ M4 หมดคือเสร็จ M4 พี่หมดอะ เอามาครับระยะไกล damage ก็ยังแรงนะระยะไกลก็ยังได้นะ ตั้งปิดไว้ก่อน โอเคมาครับ เอา บนนี้ว่าไงเฮ้ย เอาบนนี้ว่าไงเอาเฮ้ยหายสองครับ หุยหุย หุยหุย หุยดีครับพี่ เอาดีครับพี่ ดีครับพี่ ดีครับพี่ดีครับคุณเธอสวัสดีครับคุณเธอ สวัสดีครับคุณเธอ เอ้าสวัสดีครับคุณเธอลู่จนได้บูย่าครับทุกกูเป็นไงล่ะ M4 ที่ทุกคนลืมอ่ะไหวทุกระยะ มามันต้องอย่างนี้ครับมันต้องอย่างนี้ มาแล้วเว้ย สวยครับสวยครับ damage 4,000 นะฮะโอ้โคตรสวย damage 4,000 ขอดูท่า M4 ที่ทุกคนลืมกันหน่อยนะครับ stack damage 2อัตรายิง 1 และประเด็นคือของแต่งในเกมนะครับบวกอัตรายิงแล้วก็ damage ไปอีกนะแล้วพี่บอกเลยว่าเวอร์มากครับนี่แหละครับ M4 ที่ทุกคนลืมกันอะขอดูท่าพิเศษหน่อยเป็นท่านี้นะครับจอดำอัดลงไปพื้นครับมังกรแดงโผล่มาพ่นไฟจากนรกโลกันแล้วก็ลูบหัวไปหนึ่งทีถือว่าเท่มากๆนะครับใครมีนะลองเอาไปเล่นดูนะครับ M4 Inferno เป็นไงบ้างครับผมพอเห็นอย่างนี้แล้วนะครับมีใครแบบคิดว่า M4 นะครับน่าเล่นไหมหรือน้องๆคิดว่าปืนอัพไหนนะครับเวอร์ที่สุดนะครับโกงที่สุดน่าเล่นที่สุดลองคอมเมนต์บอกพี่มาหน่อยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีแล้วเจอกันจุ๊กกู้